ไปดูเรื่องของการแถลงข่าวสภาวะเศรษฐกิจภาคใต้ไตรมาสที่สามกันบ้างค่ะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ได้ออกมาแถลงข่าวสรุปภาวะเศรษฐกิจและการเงินภาคใต้นะคะในไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยระบุค่ะว่าเศรษฐกิจภาคใต้ชะลอตัวจากเดือนก่อนนะคะโดยมีรายละเอียดผู้ชมติดตามกันได้เลยค่ะนายสันติรังสียาภรณ์รัตน์ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้กล่าวค่ะว่าภาวะเศรษฐกิจภาคใต้นะคะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชะลอตัวจากเดือนก่อนค่ะโดยการส่งออกสินค้าสำคัญภาคใต้หดตัวตามผลของราคาที่ลดลงเป็นสำคัญประกอบกับการผลิตในภาคอุตสาหกรรมที่ลดลงนอกจากนี้ราคาสินค้าเกษตรนะคะที่ยังคงหดตัวส่งผลให้การบริโภคในภาคเอกชนชะลอตัวลงสำหรับการท่องเที่ยวก็ขยายตัวจากจำนวนนักท่องเที่ยวอย่างมาเลเซียเอเชียไม่นับรวมจีนนะคะแล้วก็ยุโรปขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวจีนและรัสเซียลดลงค่ะซึ่งเป็นผลจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม เดือนก่อนหน้านี้ ขณะที่การลงทุนภาคเอกชนและภาครัฐยังคงขยายตัวด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อลดลงตามราคาอาหารสดโดยเฉพาะผักและผลไม้ขณะที่อัตราการว่างงานหลังปรับฤดูกาลเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนค่ะ ขณะเดียวกันภาวะเศรษฐกิจภาคใต้ไตรมาสที่สามนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขยายตัวจากระยะเดียวกันของปีก่อนแต่ว่าชะลอลงจากไตรมาสก่อนนะคะคุณผู้ชมโดยมูลค่าการส่งออกสินค้าสำคัญภาคใต้หดตัวค่ะก็เป็นผลจากราคาที่ลดลงเป็นสำคัญ ขณะที่การผลิตในภาคอุตสาหกรรมก็ลดลงค่ะแต่ว่าผลผลิตภาคการเกษตรชะลอตัวและก็ราคาของผลผลิตอย่างปาล์มน้ำมันและก็ยางพารายังอยู่ในระดับต่ำส่งผลให้รายได้เกษตรกรยังคงหดตัวอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการบริโภคในภาคเอกชนชะลอตัวสำหรับการท่องเที่ยวชะลอลงเช่นเดียวกันค่ะเนื่องจากเป็นผลของนักท่องเที่ยวจีนในภูมิภาคของภาคใต้อย่างกรุงเทพนะคะรวมไปถึงในพื้นที่ฝั่งอันดามันที่ลดลงผลกระทบจากเหตุการณ์เรือนักท่องเที่ยวล่มที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อสองเดือนก่อนนั่นเองค่ะอย่างไรก็ดีการลงทุนภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะยังพบว่ายังพอที่จะมีลู่ทางดีเพราะว่าขยายตัวส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ขยายตัวขณะเดียวกันด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นค่ะก็เป็นผลจากเรื่องของราคาพลังงานขณะที่อัตราการว่างงานหลังปรับฤดูกาลก็ลดลงจากไตรมาสก่อนขณะเดียวกันทางด้านของ ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ก็พูดถึงเรื่องของสิ่งที่ประชาชนจะต้อง ปรับตัวหลังจากนี้ค่ะก็คือเรื่องของการระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ใช้จ่ายซะเลยทีเดียวนะคะก็ต้องมีการใช้จ่ายบ้างเพื่อก่อให้เกิดสภาพคล่องนะคะแต่ว่าภาคใต้เองก็น่าเป็นห่วงในเรื่องของราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ราคาไม่กระเตื้องขึ้นค่ะแล้วก็ปลายปีเนี่ยก็เข้าสู่ฤดูฝนผลผลิตอย่างยางพาราก็จะลดต่ำลงด้วยค่ะเดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ที่สรุปตัวเลขแล้วก็สถานการณ์เศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้คร่าวๆให้ฟังค่ะ
ภาคใต้เนี่ยมีการขยายตัวนะครับแต่เพียงแต่ว่าในอัตราที่ชะลอลงนะครับแล้วก็หลักๆแล้ว ปัจจัยที่สนับสนุนการขยายตัวต่อเนื่องของเศรษฐกิจภาคใต้นี่ก็จะเป็นการใช้จ่ายของภาครัฐแล้วก็ การลงทุนของภาคเอกชนของภาคเอกชนเป็นหลักเป็นหลักนะครับ แต่ในขณะที่ ในในด้านของ ปัจจัยที่อาจจะ ไม่ได้สนับสนุนมากในครั้งในในไตรมาสนี้ก็จะเป็นเรื่องของการส่งออกนะครับแล้วก็ การอุปโภคบริโภคที่มีการชะลอตัวลงนะครับ ส่วนปัจจัยที่เป็นการ ดึงการขยายตัวในครั้งนี้ก็จะเป็น ภาคการผลิตอุตสาหกรรมนะครับที่ที่มีการชะลอตัวไม่ใช่ชะลอตัวอันนี้มีการหดตัวนะครับครับ ก็ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในแง่ของภาวะเศรษฐกิจ เสถียรภาพของเศรษฐกิจก็คือเรื่องทางด้านอัตราเงินเฟ้อก็จะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อมีการเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ ยังบริหารจัดการได้นะครับ